พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทย เป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรม ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ปฏิรูประบบกฎหมาย และศาลไทย ให้มีอิสระ และทันสมัย ทรงเป็นผู้วางรากฐานด้านกฎหมาย และจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายแห่งแรกในประเทศไทย ได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้ารพีธนสนักทรงเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาและปรับปรุงระบบกฎหมาย และศาลไทย ให้มีประสิทธิภาพ และเป็นที่ยอมรับของนานาชาติ พระกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ ได้แก่ ปฏิรูปศาล ทรงปรับปรุงให้ศาลมีอิสระในการพิจารณาคดี และให้มีการแต่งตั้งผู้พิพากษาที่มีความรู้และประสบการณ์ จัดทำประมวลกฎหมาย ทรงจัดทำประมวลกฎหมาย และระเบียบกฎหมายต่างๆ เพื่อให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ จัดตั้งโรงเรียนกฎหมาย ทรงจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายแห่งแรกในประเทศไทย เพื่อผลิตบุคลากรด้านกฎหมายที่มีคุณภาพ รวบรวมและแต่งตำรา ทรงรวบรวมและแต่งตำราอธิบายกฎหมายลักษณะต่างๆ ตั้งกองพิมพ์ลายมือ ทรงตั้งกองพิมพ์ลายมือขึ้น เพื่อตรวจพิมพ์ลายนิ้วมือผู้ต้องหาในคดีอาญา พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับนักกฎหมาย และประชาชนชาวไทย ในการพัฒนาประเทศ และสร้างสังคม ที่ยุติธรรม วันที่ 7 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันรพี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระองค์ และเป็นวันที่วงการนักกฎหมายต่างรำลึกถึงคุณูปการ